เรียกว่าเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตพูดถึงและแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปของเต้ผู้จัดการของนางเอกสาวคนดังพิงกี้สาวิกาและกระติกอิศรินทร์เพื่อนรักและผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวผู้ร่วงรับแตงโมนิดาในงานพิธีไว้อาลัยแตงโมคืนสุดท้ายซึ่งในคลิปดังกล่าวปรากฏภาพที่เต้และกระติกยืนพูดคุยกันอย่างดุเดือดและมีสีหน้าที่จริงจังเคร่งเครียดและมีบางช่วงบางตอนที่เต้ได้ใช้นิ้วจิ้มขมับกระติกจนดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีอะไรที่ต้องเคลียร์กันแต่ก็ไม่มีใครทราบว่าทั้งคู่นั้นได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรโดยก่อนหน้านี้นิกคุณาทิพย์ซึ่งเป็นหนึ่งคนที่นั่งอยู่ใกล้กับทั้งคู่ได้เปิดเผยว่าระหว่างนั้นตนเองก็ได้มีการพูดคุยกับคนอื่นๆอยู่จึงไม่ได้สังเกตหรือฟังว่าทั้งคู่พูดคุยเรื่องอะไรกัน แต่ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตหายข้องใจเมื่อพิธีกรหนุ่มฝีปากกล้าหนุ่มกรรชัยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านไทยรัฐทีวีว่าตนเองเกิดความสงสัยจึงได้สอบถามไปยังกระติกโดยกระติกบอกว่าเต้ได้เข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องบนเรือและบอกว่าทำไมไม่อยู่รอแตงโมเป็นการพูดคุยกันธรรมดาไม่ได้ทะเลาะกันและได้บอกอีกฝ่ายว่าอย่าเอามือจิ้มหัวเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด ขณะที่ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีงานอาลัยนักข่าวได้เข้าไปสัมภาษณ์กระติกก็ตอบเพียงสั้นๆว่าเป็นการพูดคุยกันธรรมดาก่อนที่จะรีบขึ้นรถกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเช่นเคย